ตำนานชาละวัน เป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของไทย เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคสมัยประมาณ พุทธศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อย ที่แม่น้ำน่านเก่าเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร แม่น้ำน่านเก่าในสมัยนั้นยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลานานาชนิด และมีน้ำบริบูรณ์ตลอดปี แม่น้ำน่านเก่าขณะนั้น ไหลผ่านบ้านวังกระดี บ้านดงเศรษฐี ล่องไปทางใต้ไหลผ่านบ้านดงชะพลู บ้านขะเชง บ้านเมืองพิจิตรเก่า และบ้านท่าคอย ชาละวันเป็นจระเข้ใหญ่เรื่องชื่อ แห่งแม่น้ำน่านเก่าเมืองพิจิตร สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยที่พิจิตรมีเจ้าเมืองปกครอง โดยตามตำนานกล่าวว่า มีตายายสองสามีภรรยา ได้ออกไปหาปลา และได้พบกับไข่จระเข้ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง จึงได้เก็บเอามาฟักเป็นตัว แล้วเลี้ยงไว้ในอ่างน้ำ เพราะยายอยากเลี้ยงไว้แทนลูก ต่อมาจระเข้ได้ตัวใหญ่ขึ้น จึงได้นำไปเลี้ยงไว้ในสระใกล้บ้าน ตายายหาปลามาให้จระเข้กินเป็นประจำ ต่อมาตายายหาปลามาให้เป็นอาหารไม่พออิ่ม จระเข้ตัวนั้น จึงกินตายายเป็นอาหาร เมื่อขาดคนเลี้ยงดูให้อาหาร จระเข้ใหญ่จึงออกจากสระน้ำไปอาศัยอยู่ในแม่น้ำน่านเก่า ซึ่งอยู่ห่างจากสระตายายประมาณห้าร้อยเมตร จนถึงบ้านบางคลาน จระเข้ใหญ่ก็เที่ยวออกอาละวาดอยู่ในแม่น้ำ ตั้งแต่ย่านเหนือ เขตวังกระดี ดงชะพลู จนถึงเมืองเก่า แต่ด้วยจระเข้ใหญ่ของตายาย ได้เคยลิ้มเนื้อมนุษย์แล้ว จึงเที่ยวอาละวาด กัดกินคนทั้งบนบกและในน้ำ ไม่มีเว้นแต่ละวัน จึงถูกขนานนามว่า ไอ้ตาละวัน ตามสำเนียงภาษาพูดของชาวบ้าน ที่เรียกตามความดุร้าย ที่มันทำร้ายคนไม่เว้นแต่ละวัน ต่อมาก็ได้เรียกเพี้ยนเสียงเป็นไอ้ชาละวัน โดยตามเนื้อเรื่องในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สอง ชื่อของชาละวันแพร่สะพัดไปทั่ว เพราะเจ้าชาละวันนั้นได้ไปคาบเอาบุตรสาวคนหนึ่งของเศรษฐีเมืองพิจิตร ขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ที่แพท่าน้ำนาบาน เศรษฐีจึงประกาศให้สินบนหลายสิบช่าง พร้อมทั้งยกลูกสาวที่มีอยู่ให้อีกคนหนึ่ง ให้แก่ผู้ที่ฆ่าชาละวันได้ ไกรทอง พ่อค้าจากเมืองล่าง สันนิษฐานว่าจากเมืองนนทบุรี รับอาสาปราบจระเข้ใหญ่ ด้วยหอกลงอาคมหมอจระเข้ ถ้ำชาละวันนั้น สันนิษฐานว่าอยู่กลางแม่น้ำน่านเก่า ปัจจุบัน อยู่ห่างจากที่พักสงฆ์ถ้ำชาละวัน บ้านวังกระดี ตำบลย่านยาวไปทางใต้ประมาณสามร้อยเมตร ทางลงปากถ้ำเป็นโพรงลึกเป็นรูปวงกลม มีขนาดพอดี จระเข้ขนาดใหญ่มากสามารถเข้าได้อย่างสบาย คนรุ่นเก่าได้เล่าถึงความใหญ่โตของชาละวันว่าเวลามันอวดศักดาลอยตัวปริมน้ำขวางคลอง ลำตัวของมันจะยาวคับคลอง คือหัวอยู่ฝั่งนี้ หางอยู่ฝั่งโน้น เรื่องชาละวัน เป็นที่เลื่องลือมากจนล้นเกล้ารัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องไกรทอง และให้นามจระเข้ใหญ่ว่าพญาชาละวัน ถ้ำชาละวัน มีลักษณะถ้ำกว้างหนึ่งเมตรยาว หนึ่งจุดห้า เมตรและลึกสี่เมตร มีเรื่องเล่าว่าเมื่อประมาณเจ็ดสิบห้าปีมาแล้ว พระภิกษุวัดนครชุมรูปหนึ่ง จุดเทียนไขเดินเข้าไปในถ้ำ จนหมดเทียนเล่มหนึ่ง ก็ยังไปไม่ถึงก้นถ้ำ จึงไม่ทราบว่าภายในถ้ำชาละวันนั้น จะสวยงามวิจิตรพิสดารเพียงใด ในปัจจุบันนั้น ดินได้พังทลายทับถมจนตื้นเขิน ทางจังหวัดพิจิตรนั้น จึงได้สร้างรูปปั้นไกรทองและชาละวัน ไว้ที่บริเวณปากถ้ำ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับตำนานชาละวันเป็นตำนานพื้นบ้านทางจังหวัดพิจิตร ในวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ